อ่ะปรบมือค่ะ
ต้องให้ยาวๆหน่อยที่นี่เป็นจังหวัดของ อดีตแฟนเก่า แฟนเก่าโตที่นี่ จริงป่ะ คนที่เดียวกันเลยเหรอของเธอฟันเหยินป่ะ ของฉันฟันเหยินนะ ฟันไม่เหยินเหรอของฉันฟันเหยินนะชอบทำท่านี้ บาวี <laughs> ถ้าสมัยนี้เขาอาจจะจับให้เป็นคู่จิ้นค่ะแต่สมัยก่อน มีการจับคู่เหมือนกันแต่อยากให้เป็นผัวเมียอยากให้เป็นแฟนกันอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามันทำไม่ได้ทำไม่ลงจริงๆด้วยความที่หนึ่งเป็นพี่น้องแล้วก็สองคือเขาเรียกว่าความบกพร่องทางร่างกายเนาะ นะของทั้งสองคน เราเนี่ยเป็นผู้หญิงฟันซ้อนส่วนบาวีเนี่ยเป็นผู้ชายฟันเหยิน คิดดูถ้าแต่งงานกันไปวันเข้าหอเนาะ โอ้โหไม่ลงล็อกสักที จะใส่ยังไงกันน่ะก็เลยเอาเป็นแค่พี่น้องกันดีกว่าค่ะเอาละค่ะเพลงที่จะร้องต่อไปนะคะไว้อาลัยให้กับนักร้องที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะเจี๊ยบเบญจพรนะคะ อ๋อยังไม่ตายเหรอ อ๋อเขาแค่แก่แล้ว ให้คนมีความรักทุกคนเลยค่ะ วันนี้พาพี่น้องชาวลพบุรีนะคะ ลงไปล่องใต้กันสักนิด นะคะใครอยากฟังเพลงไล่สามารถมาข้อกันได้เลยค่ะ อยากจะเดินเล่นกันได้นะคะ ไม่รู้เป็นไง ตั้งแต่ได้เห็นพี่บ่าวก็เป็นคนหนึ่งในหัวใจ ยอมทุ่มทุกอย่างเพื่ออยากอยู่ใกล้ ยกทั้งหัวใจ ให้พี่บ่าวครอง คนลงในรัก มักมองไม่เห็น ก็พูดไม่เป็นเหมือนถูกจำจอหูไม่ได้ยินฟังไร ไม่ลงพอน้ำตาดอคงไม่รู้ตัว ก็เป็นพันนี้ คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุดใจยิ่งนักแม้ไม่หยุดพักหัวใจไม่กลัวขอบคุณค่ะ ดังนภาเพลิงพรมระรัวรักจนลืมตัวไม่ลืมหู
จับดีๆนะคะ
ลืมตา
อย่าดึงมือศิลปินนะคะ อย่าดึง
วงใหญ่มากวงใหญ่มากพี่บ่าวเรามา
อย่าดึงค่ะ
ว่าใครคิดถึง กระซิบให้ซึ้งนะถึงดวงดาราอยากบอกตรงๆลงจริงพี่จ๋าเมื่อไรพี่อยากจะหันมารักน้อง ไม่มีใครห้ามเลย โอ้ย ใครที่เพิ่งมาถึงนะคะ เดินเที่ยวชมในงานก่อนจะมายืนดูคอนเสิร์ตก็ได้นะคะ ก็เป็นพันนี้คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุขใจยิ่งนักแม้ไม่หยุดพักหัวใจไม่กลัวดังลูกไฟและเพลิงตกระรัวรักจนลืมตัวไม่ลืมหูลืมตา พี่บ้างรอมา ว่าใครคิดถึงกระซิบให้ซึ้งถึงดวงดาราอยากบอกตรงๆเมื่อไรพี่อยากจะหันมารักน้อง น้องเอามือเช็ดโอ๊ย โอ้โห เด็กตกใจ ข้อเข่าป้าไม่ค่อยดีนะลูก รักพี่ไข่หน่วยค่ะ
น้องขอจับมือพี่บิวหน่อยค่ะน้องขอจับมือพี่บิว
ขอบคุณค่ะ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ พี่บ้านพี่หมูก็ชูก็ช่วงพี่แท่งพี่หลวงบางเลาะบางเลหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ หนุ่มหล่อมาเลเลตา น้องเสนอข้าวของเงินทองมาให้ วันก่อนในหัวดูตัวละชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นของใครเลยไม่ต้องการ มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ตน้ำใสหาดสวยสุดเด็ดเป็นไข่มุกแห่งอันดามันเอาหมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลา ปะการังสวยหินงามใสขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียเรียงน้ำมองทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใคร แฟนเก่าสมุยยังลืมเลยพี่ ใครอื่นเป็นล้อมาเธอไม่พาน้องไฟน้องพันแล้วก็เพียงใครพี่ใครเลยคนนี้คือยอดดวงใจ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปท่อง เที่ยวภูเก็ตน้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามันหมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่นปะการังสวยหินงามใสขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียงอันดามันทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักทีขอบคุณค่ะไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
เขายังไม่รู้เลยเกิดอะไรขึ้น
ใคร ยังลืมเลยพี่ ใครอื่นเป็นล้อมาชมไม่ผ่านน้องไข่น้องพันและแต่เพียงไข่พี่ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ
พี่เขายังมองหาเลยคนไหนไข่นุ้ย
ใครยังว่างขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้โหคนที่นี่ ใครไม่ว่างซะแล้ว น้องเฮ้อน้องเฮ้อ เอวมา เอวมา พี่บ่าวอยากจะควงแค่น้องพี่อยากที่ร้องบอกน้องโรมา ความสุขนั้นมีแฮปปงแฮปเปียหนังยิ้มตาปีแบบนี้มันรอ ไอ้คิดถึงน้องจอย คนเทรอย ความสุขนั้นมีแฮปปงแฮปเปียหนังยิ้มตาเปียแบบนี้มันรอ ไอ้คิดถึงน้องจอย คนเทรอยว่าเรื่องรักแรงน้องเฮอ น้องน้องน่ารัก ว่าสวยแรงน้องเฮอ น้องซาน้องหนักไป ว่าชอบน้องจริงไหม น้องแต่พี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมก็เพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องในใจพี่บ่าวอยากจะควงแค่น้องพี่อยากให้ร้องน้องสวยจังหู กินอะไรก็ไม่รู้ ขนมปังเจมิด ความสุขนั้นเมียแฮปปงแฮปเปียหนังยิ้มตาเปียแบบนี้มันรอ คิดถึงน้องจอย คนเท รอยไป รักแรงน้องเฮอ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮอ น้องซ่าน้องหนัก ว่าชอบน้องจริงไหม น้องแต่พี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักก็เพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องโซโล่ เฮ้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  รุ่นนี้ละเอียดเต้นแรงค่ะ กลับบ้านทรมานปวดเอว ในใจพี่บ่าวอยากจะควงแค่น้องพี่อยากให้ร้องน้องสวยจังหู กินอะไรก็ไม่รู้ น้องโมน่ารัก ความสุขนั้นเมียแฮปปงแฮปเปียหนังยิ้มตาเปียแบบนี มันรอ คิดถึงน้องจอ คนเทรอย ว่ารักแรงน้องเฮ้อ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ้อ น้องซ่าน้องหนัก ว่าชอบน้องจริงเว้ย น้องเจนพี่ก็รักเขาเส้นหัวใจพี่มันจมเพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องอีกทีแล้วรักแรงน้องเฮ้อ น้องน้องน่ารัก ว่าสวยแรงน้องเฮ้อ น้องซ่าน้องหนัก ชอบน้องจริงเว้ย น้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปะก็เพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง กูไม่ร้องแล้วนะเพลงนี้ทีหลังนะ แดนเซอร์เป็นแดนโง่ดิ ชอบเหรอ ชอบเพลงนี้เหรอ มีแฟนเป็นคนใต้เหรอ แต่ดูเหมือนหนังตะลุงเหมือนกันนะเนี่ยนะอ๊บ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  ตบมือให้น้องกัน